สำหรับวันนี้นะครับผมหมอตี่จะพาทุกคนมารู้จักโปรแกรมรักษาภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า P-Shot สำหรับโปรแกรม P-Shot เนี่ยหรือก็คือ พี อาร์ พี นะครับเป็นการรักษาโดยการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับฉีดเข้าไปที่บริเวณน้องชาย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและหลอดเลือดที่บริเวณน้องชายนะครับโดยการรักษาเนี่ยเมื่อทำคู่กับโปรแกรม Shockwave เนี่ยจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมครับโดยขั้นตอนของการทำ P-Shot เนี่ยครับจะมีแค่ สาม ขั้นตอนหลักๆด้วยกันเลย ก็คือขั้นที่หนึ่งนะครับคือการเจาะเลือด ก็เป็นการเจาะเลือดของคนไข้เองเลยนะครับ ขั้นที่สองคือนำไปสกัดเพื่อแยกให้ได้เกล็ดเลือดเข้มข้นมา และขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการฉีด โดยเราจะฉีดเข้าไปที่บริเวณน้องชายนะครับเพื่อกระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและหลอดเลือดบริเวณน้องชายนะฮะการรักษาด้วยโปรแกรม P-Shot นะครับเป็นโปรแกรมที่ปลอดภัยเนาะไม่มีผลข้างเคียงนะครับเพราะว่าเป็นการใช้เลือดของตัวเราเอง แล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเคยใช้ยามาแล้วไม่ค่อยได้ผล หรือว่าคนที่ไม่อยากใช้ยาแล้วต้องการรักษาให้หายขาดนะครับ